สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลนะครับผมเนาะทางเมืองนอกทางเมืองไทยพี่น้องครับผมเอามื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมกับช่องบ่าวพัดพารวยนะครับผมพัด พัดพารวยพี่น้องครับผมเพจพัดพารวยเด้อพี่น้องเด้อกับอีกเพจกับพัดคนเดิมบ่าวพัดคนเดิมนะครับผมเนาะทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube พี่น้องครับผมเนาะเอามื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับผมเนาะ ก็มีแนวทางข้อมูลดีๆเอามาให้พี่น้องไว้ไปเป็นแนวทางไปเป็นข้อมูลกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของสองชุดเด้อพี่น้องเด้อเปิดซิ่งจับตรงเป้าล่างพี่น้องครับผมเนาะแนวทางที่พี่พี่ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านถามหากันเข้ามานะครับผมเนาะก็ สถิติงวดที่ผ่านมาผมก็บ่ได้เอามาให้เบิ่งครับผมเนาะผมบ่ได้เฮ็ดไว้ครับผมเนาะเออพี่พี่น้องถามหาอยากได้เบิ่งเปิดซิ่งกับตรงเป้าล่างนะครับผมเนาะเอามาจัดให้คลิปนี้สองชุดพี่น้องครับผมสองชุดสองแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งชุดแรกกันไปก่อนพี่น้องครับผมกับงวดวันที่หนึ่งกข้อสองห้าหกเจ็ดพี่น้องครับผมตรงเป้าล่างพี่น้องครับผมเนาะเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นเลขบนก็ได้ครับผมงวดนี้เด่นเก้าพี่น้องครับผมจับคู่ศูนย์เก้าสามเก้าหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าจะเด่นมากเก้างวดนี้พี่น้องหลายสำนักก็มาเก้าหลายนะครับผมเนาะมาแห้งอยู่ถ้ามีเก้ากับหมานกันนะครับผมรวยกันทุกคนถ้ามีเก้าถ้าบ่มีเก้าก็ เงียบมิดซีรีกันไปเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสังเกตว่าผมมาลงให้ส่วนมากก็หากับเก้ากับหกเนาะพี่น้องเนาะเออ นะครับผมหลายสำนักนะครับผมก็มีเก้านักเก้างวดนี้เด่นเก้าพี่น้องครับผมแต่ว่าบ่รู้ว่าจะมาบ่มานะพี่น้องนะถ้าพี่น้องมาก็ลองเบิ่งนะพี่น้องเก้างวดนี้เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกสำหรับเลขตรงเป้าล่างครับผมงวดหนึ่งก่อข้อหกเจ็ดพี่น้องครับผมเนาะเอาอีกชุดหนึ่งพี่น้องครับเปิดซิ่งงวดนี้ชุดนี้นี่เขาบ่อยที่สุดเด้อผมผมผมเอามาลงให้บ่อยอยู่พี่น้องครับผมเนาะเขาบ่อยมากมีนั่นแหละมีพี่น้องหลายท่านถามหาเนาะพี่น้องเนาะเอาเปิดซิ่งหนึ่งกรกฎาคมนะครับผมเนาะหกเจ็ดพี่น้องครับผมงวดนี้ ให้เด่น สองกับหกคือเก้าพี่น้องครับผมเด่นสองพี่น้องเด้อสองหนึ่งสองแปดครับผมเนาะจับคู่เกตสองแปดพี่น้องครับผมส่วนสองตัวท้ายเพิ่นว่าข้อมูลสองตัวท้ายเด่นหกพี่น้องครับผมจับคู่หนึ่งหกกับหกห้าพี่น้องครับผม หนึ่งหกกับห้าหกครับผมข้อมูลรางวัลที่หนึ่งกับสองพี่น้องครับผมสองหนึ่งสองแปดเจ็ดสองแปดนะครับผมสามตัวก็ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเบิ่งเอาครับผมเนาะเบิ่งเอาเด้อพิจารณาเอานะครับผมเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ ชัดๆนะครับผมเนาะพี่น้องเห็นบ่ครับผมเนาะนี่ เปิดซิ่งนะครับผมเนาะเปิดซิ่งเด่นสองกับหกตรงเป้าล่างเด่นเก้าพี่น้องครับผมเอาตามนี้พี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดถามหาครับผมเอามาลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาเขาบ่เขาบ่ว่ากันพี่น้องครับผมถือบ่ถือกะ อยู่ที่ดวงของไผของมันนะพี่น้องเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางมันก็มีเขาไม่หลุดนะครับผมเนาะทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงให้พี่ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาหลายๆนะครับผมเนาะพิจารณาเอาหลายๆเด้อ ใส่สตินะครับผมตั้งสตินะครับผมใช้สติเอาให้มากๆครับผมเนาะ ใช้สติในการลงทุนนะพี่น้องเด้อเอาตามนี้นะครับผมเนาะฝากไว้นะน้ำนะครับผมเนาะ ก็เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจเป็นกำลังใจผมนะครับผมบางครั้งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเว้ายังบ่ม่วนเว้าก็บ่คล่องลางเทื่อก็ได้เนาะเว้าผิดเว้าถูกเว้าหน้าเว้าหลังนะครับผมเนาะก็นี่ละ บ้านๆครับผม บ่บ่มีหยังบ่มีเอฟเฟกต์บ่มีหยังครับผมเว้าชัดๆตรงๆกันเลยบ่มีตัดต่อพี่น้องครับผมเว้าไปเลยบ่มีตัดต่อนะครับผมเนาะอ่าอุปกรณ์ก็บ่ทันสมัยคือเพิ่นดอก มีแต่กล้องห่างๆสองอันนี่ล่ะ เอาไว้เฮ็ดคลิปอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยครับผมเนาะอ่าอย่างน้อยๆก็ให้ถือเลขก็พอแล้วเนาะครับผมความหวังของเฮามีแค่นั้นนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเฮาโชคดีโชคมันมันมานกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องเรื่อยๆนะครับผมเนาะสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม